สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กับช่องเอซังนะครับ วันนี้ก็มาดูเครื่องให้ลูกค้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในเนาะไปดูเครื่องเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่ะไป นี่ เริ่มจากหัวเจ็ดร้อยเลยเนี่ย นู่นกีก้า หัวสวยนะ เลด เลดเต็มหมดอะ เอาเดี๋ยวพาไปดูเครื่องใน พี่ขออนุญาตหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับ
อ่าขออนุญาตหน่อย
เอาเลยครับ
ฝากเบอร์โทรด้วยครับฝากเบอร์โทรด้วย
ครับ อะไรนะครับ
ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
ศูนย์แปดหกครับสามเจ็ดห้าหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับ
แบบ อ่าครับ อ่าโอเคใครสนใจครับ
ชื่อฟุกครับ ครับ
สนใจก็ติดต่อได้ที่นี่เลยเนาะโทรมาได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
โอ้เครื่องเยอะแยะหมด
ฟุกสุดซอยครับ
<laughs> เชียงกงรังสิตซอยสอง สุดซอยเข้ามาเลย
ครับ
เดี๋ยวช่างอ้วนกำลังไปดูเครื่องอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่อันนี้เดี๋ยว พาเดินดูอันนี้ก่อน อันนี้มันใหม่ไง
เอ โอ เก้าตัวนี้
โอ้โห
ครับ
แป๊บยัง
ครับเรื่องตัวนี้สวย
แล้ว พี สิบเอ็ด ตัวนั้นไปยังพี่ ตัวที่วางตรงนั้นนะที่กิ๊บกิ๊บ
ไป ช่างนาริศครับ
อ๋อไปชลบุรีระยองเหรอ
ช่างนาริศ ไปชลบุรีสายเจ็ดครับ
อ๋อ
ครับ
ปาด ทำไมมันใหม่อย่างนี้วะเนี่ย สวยสวย นี่กล่องกล่องอะไรมีครบหมดอะ กล่องครบหมดเลย โอ้ อี สิบสาม มีแต่เทอร์โบลมทั้งนั้นเลยวะ ป๊าด สามสี่สี่ตรงรุ่นบ้านเรานะ สวย พวกแป๊บพวกอะไรยังใหม่หมดเลย อ่ะเดี๋ยวพาไปดู กับช่างอ้วน เป็นไงเจน
ฮะ
เครื่องตัวไหน
นู่นไง
ที่เรามาดูกัน
ดูตัวนู่น
ดูไหน ดูให้ลูกค้าใช่ไหม
อืมนั่นแหละ
อ๋อ
ดังนั้นนะพี่ก็จะดูแต่จะดูรายละเอียดเราถ่ายรายละเอียดไปด้วยไง
อ๋อ นี่ห้าเกียร์ไหมเนี่ย
ห้าเกียร์
อ๋อเกียร์ฮีโร่ นี่นี่นี่
มีกระป๋องมีอะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมด
กล่องมันกล่องมัน โอ้นี่มันเป็น เจ โอ
ห้าซี
ห้า ซี ที จี
อืม
อุ๊ย โอ้นี่ปลั๊ก โอ บี ดี มันอยู่ตรงนี้เลยนี่หว่าเนี่ย
อืม
ใช่ไหม ไว้เช็คไว้เช็ค
ฟิวเฟอร์เรียบร้อยมีรีเลย์มีอะไรจบทุกอย่าง
อ๋ออะไรครบหมดเลย
เหลือแต่ไปวายอย่างเดียว
อ่า
แต่โอ้
เอายกยกวางขึ้นหน่อยขอดูเครื่องหน่อย
อ่าเอาลบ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 อ่า
เออ อู้อินเตอร์ด้วยนี่เจน
เออ
เนี่ย
แต่ว่าอินเตอร์ไม่ได้อยู่นี่เขาต้องแยกที่ไว้เดี๋ยวมันเละเลย
เออ เนี่ย แต่ว่ามันจะออกมาจากเทอร์โบนี่วีดมาอย่างนี้นะ มันต้องโค้งมาข้างหน้านี่ดิเจนใช่ไหม
อืม
โค้งมาข้างหน้านี้ปุ๊บแล้วก็วนมาเข้านี่เหรอ ปกติเคยเห็นแต่ไอดีมันจะมาเข้านู่นเลยนะแล้วก็ออกมาเข้านี่ เอออันนี้เอาข้ามเครื่องมาแบบนี้เว้ย แปลกดี นี่กี่แรงวะเนี่ยเดี๋ยวดูให้ มันไม่ได้เขียนไว้บนนี้เนี่ย เจนประมาณกี่แรงนะที่พี่เขาบอกเมื่อกี้ ฮะ
ฮะ
กี่แรงที่พี่เขาบอกเมื่อกี้
มันร้อยเจ็ดห้าหรือเปล่า
อ๋อร้อยเจ็ดห้า
ที จี นะจำได้ น่าจะร้อยเจ็ดห้าหรือเปล่าไม่รู้แต่มันเป็นกล่องหนา
เทอร์โบเทอร์โบ เออใช่เป็นกล่องนะ
นี่ แต่ ห้า อี มันจะเป็นกล่องบางไงอันมันเป็น ห้า ซี
อืม เดี๋ยวพาไปดูเครื่องตรงนู้นหน่อยเป็นเลย อันนี้ หก เอช เค สองสี่ อันนี้ล่ะ
อันนี้ เจ โอ เจ็ด อี
เจ็ด อี
ห้าสูบ
ห้าสูบ
กล่องกล่องบาง
สองร้อยสิบ
อืม นั่นแหละ
อึ๊บอึ๊บ ไปพาไปเดินดูตรงนู้นไป ไปนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเยอะเลย
โอ้ย
อลังการเลย
งานสร้าง
อันนี้อะไรหก เอช เค ใช่ดิเอ
สามร้อยแรงเหรอ
จักสองสี่หรือเปล่าวะ
ก็
สองสี่นี่
อืม
หก เอช เค สองสี่ศูนย์
นี่ไงนี่ติดติดคัสซีติดคัสซีตัวนี้
อันนี้มัน หก เอส ดี
อืม ตัวนี้ไงตัวที่เราแก้ไปตัวเนี้ย
เออเนี่ยแหละเทอร์โบล่างเขาเรียก
อ่าใช่ไหม
ของญี่ปุ่นเนี่ย
เปลี่ยนเครื่องยูดีเดี๋ยวจะพาไปดูยูดีโอ้นี่เทอร์โบไฟฟ้านี่ นี่ตัวนี้แนะนำเลยนี่
เฮ้ยเขามาจำแล้ว
อ้าว
นี่
งานมาเลย
<laughs>
นี่ครับตัวนี้นะแนะนำเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยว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 เอาอินเตอร์นี่ออกก่อน อึ๊บเออเนี่ย
นี่พวกกล่องพวกอะไรเขาอยู่ในมดเอดู
เออมันจะเป็นนี่ไงเป็นท่อตัวนี้ข้ามมาสองอันนะ มันจะเป็นเทอร์โบไฟฟ้านะวิ่งดีตัวเนี้ย นี่นี่นี่
วิ่งดีประหยัด
ประหยัดแรงอู้เทอร์โบวางตรงนี้เต็มเลยไปไปไป
นี่พวกอะไรพวกปั๊มพวกอะไรมัน
ใช่ไหม
อือ
นี่ปั๊มยังใหม่อยู่เลยเนี่ยคลิปเลยนะเห็นไหม
เฮ้ยเขาเบิกอะไรใหม่มาขาย
โอ้ ปั๊มใหม่เนี่ย
อืม
นี่ปั๊มใหม่เลยนะครับเนี่ย
นี่
ปั๊มเขามาเร็วใหม่
เดนโซ่เฮ้ย
นี่ไงป้ายแดงเลย
นี่แค่ด้วย มาจุกเขาหลุด
จุกเขาหลุดเดี๋ยวใส่ไว้เขาคือ
ใส่คืนเออ
อ่าผมใส่ให้คืนแล้วนะครับดูในคลิปได้
<laughs>
<laughs> เนี่ยนี่นี่นี่เทอร์โบนี่จะเอารุ่นไหนนี่ นี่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 
โอเค
นี่นี่นี่เทอร์โบไฟฟ้ามันจะเป็นอย่างนี้
นี่จะเครื่องเครื่องนี่อย่างสวยเลย
สวยใหม่กิ๊บเลย
เออ
ติดจองไปแล้ว นี่มันจะเป็นเทอร์โบไฟฟ้านะเดี๋ยวผมก้มดูให้ จะเปิดไฟให้หน่อยนะ โอเค เออนี่มอเตอร์มันอยู่นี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 ่ นี่ตัวดึงมันเห็นนะ ตัวดึงแก๊ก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 มันเนี่ย วี เอ็น ตัวนี้จะเป็น วี เอ็น เนี่ยเนี่ย มอเตอร์จะดำๆเห็นนะ
อันนี้เทอร์โบลมเอ็น
อ่า
ที่วางอยู่เทอร์โบลมทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม นี่เทอร์โบลมมันจะเป็นกระบอกงี้ที่เราซ่อมไปวันนั้นอะ
อืม
คลิปก่อนนะเนี่ยนี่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  ไหนพี่พลิกให้ดูหน่อยสิ
เออยกนักคัน
หนักไหม เรามาแล้วก็วุ่นวายงานเข้าของก็เลยเนี่ย นี่ไง นี่เห็นไหม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไง
แล้วให้ดูในรูหน่อยดิในรูเนี่ยเออใบเป็นแบบไหนเออน่ะ
นี่ใบแบบนี้แหละ
อืม
แต่ตัวนี้มันจะเป็นครีบตรงนี้ทั้งหมด
เด็ก
นี่นะครับถ้าเกิดใครจะซื้อ อี สิบสาม นี่แนะนำตัวนี้นะ เป็น อี สิบสาม เทอร์โบไฟฟ้านะ
มันกี่แรงดูบนฝาพี่ครับให้ดูให้ ท่านผู้ชมหน่อย
สองเจ็ดเก้า สามร้อยแปดสิบ
อืมนั่นแหละตัวนี้ประหยัดสุด
เออประหยัดสุด ตัวนี้จะตัวตัวเดียวกับของผมเลยนะ กดนี่เปิดกระจกนี่วีดเลย นี่ สุดจริงๆตัวนี้ ถ้ารีหน่อยนึงนะ
แต่ แต่อันนี้ที่ว่าคันขี้ก้านะคันนั้นก็นิ่มเนาะเครื่องแบบนี้เนาะ
เออเออคันคันนี้ก็เนี่ยนี่เจนพาพาพาก็ดู อยู่ดีหน่อย
ดูดีนะ ดูดีไม่มีความรู้เท่าไหร่แต่ว่าดูได้อยู่
อืมไม่ไม่เราจะให้เขาดูแบบว่า นี่เป็นยูดีเห็นไหม
นี่กล่องมันหน้าตาเป็นแบบนี้หรือเปล่าเหมือนจะกล่องข้างเครื่องไหมเอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่แต่มอเตอร์ไฟเอ้ยนี่ได้เทอร์โบไฟฟ้าด้วยเอนี่
ใช่ไหม
อือนี่
นี่ให้ดูแค่นี้พออยู่ดี โอ้ เทอร์โบมันยังใหญ่อ่ะนี่ อ๋อ
จักแรงเลย
สามเจ็ดศูนย์มั้งตัวเนี้ย ไม่สามเจ็ดก็สามเก้าตัวนี้นะ เอ
รู้แต่ว่าใหญ่เนาะ
อืม โอ้อินเตอร์ อาร์ต
ตึกตึกมาลึกตึก
อ่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะ เราก็จบคลิปกันที่ยูดีแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ